ตอนนี้เรา กำลังมาเที่ยวชมสถานตากอากาศบางปูนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นสะพานที่ ทอดไปสู่ทะเลนะครับ แล้วก็ด้านขวามือเนี่ย เป็นป่าชายเลน เป็นป่าโกงกางนะครับ เป็นป่าโกงกางที่ เป็นไม้ป่าชายเลน ครับ ร่มรื่นครับ ร่มรื่นมากแต่ว่า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงก็ จะร้อนไปนิดนึง นี่นะครับ สภาพของป่าชายเลนตอนนี้น้ำลดนะครับ น้ำลด เมื่อกี้ เราไปเที่ยวที่วัดหงส์ทองมา ก็จะเห็นเป็นเลนที่มันทอดยาวออกไปสู่ทะเลครับ เพราะว่า น้ำมันลดลงมาเยอะ ครับตอนนี้ก็เดินแอบแอบร่มหน่อยตอนนี้ได้ร่มนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวพ้น จากแนวต้นไม้ตรงนี้ไปก็ คงต้องตากแดดเต็มๆแล้วครับ อ๋อนู่นครับ มองเห็นเหมือนกับ ที่ให้เราเข้าไปเขาเรียกอะไรนะศึกษาธรรมชาติอะ เนี่ยกำลังหาอยู่เลยครับ ที่สำหรับมันเดินชมธรรมชาติได้ แต่ไม่แน่ใจว่ามันเข้ายังไงนะ เดี๋ยวจะลองหาทางดูก่อน คือพยายามจะหาที่ที่มัน เราสามารถเดินศึกษาธรรมชาติได้ ครับนี่ตอนนี้จะเห็นแบบ โอ้ทะเลที่มันเป็นเลนนะครับ เป็นเลนแบบสุดลูกหูลูกตาเลยโอ้โหน้ำมันลดลงไปเยอะเลย เขาทำแนวกั้นคลื่นนะครับเนี่ย เอาไม้ไผ่มาปักแบบทีๆก็น่าจะเป็นแนวกั้นคลื่นเพื่อที่จะ รักษาป่าชายเลนตรงนี้ไว้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบ โอ้เป็นแนวเลนที่มัน สุดลูกหูลูกตามาก โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะ พามาเนี่ยดูตรงนี้มั้ง ตรงนี้เป็นแนวป่าชายเลนที่มันต่อกับทะเลนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นแนวป่าโกงกาง ตอนนี้น้ำลดลงไป เยอะเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตา ครับ นู่นนะครับที่เห็นภูเขาไกลๆนู่นนะครับ อันนู้นเป็นชลบุรีนะครับ ชลบุรี เนี่ยเรามองจากบางปูไปเห็นเลย เห็นภูเขาทางชลบุรี เห็นเกาะสีชังนะครับนู่นไกลๆ เกาะสีชัง ที่มั่นใจว่าใช่เพราะว่าเมื่อกี้ ดูจากวัดหงส์ทองแล้ว ตำแหน่งนั้นแล้วก็ มันจะมีเรือสินค้าจอดอยู่ ซึ่งเป็นเรือที่รอไปลง ท่าเรือแหลมฉบัง ครับ ตรงนู้นนะครับ นี่ครับป่าชายเลนร่มรื่นมาก ตรงนั้นน่าจะเป็นทางที่ รู้สึกว่าเดินออกไปเป็นเหมือนเส้นทางศึกษาธรรมชาติเดี๋ยวจะลองเดินไปดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะขอเดินไปดูอาคารนู้นก่อนไม่เคยมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอาคารอะไรเดี๋ยวเดินไปดูครับ กำลังเดินมา ค่อนข้างไกลนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดู นู่นนะครับเราเดินมาจากตรงนู้นแดดร้อนๆนะครับ ตอนเที่ยง ก็พยายามจะ ให้ดูบรรยากาศ อันนู้นเหมือนมีคนเขาหาอะไรด้วยนะเดี๋ยวซูมให้ดูก่อน เห็นไหม นู่นนะครับ เหมือนคนก็หาอะไรอยู่สักอย่าง ไกลๆ โอเค มันไกลไป ไกลไปก็จะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวก็ นะครับเดี๋ยวจะไปดูที่อาคารว่า มีอะไร เห็นเขียนไว้ว่าศาลาสุขใจนะครับก็เดี๋ยวลองไปดู ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ สถานตากอากาศบางปู ครับตรงนี้ก็เป็น ทะเล ซึ่งมีเลนนะมีเลนมีอะไร ตรงนี้รู้สึก เป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหารที่เข้าไปดู นี่ให้ดูบรรยากาศ เห็นเรือสินค้าอยู่ไกลๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผืนเลนกว้างมาก ครับ เดี๋ยวให้ดูไปถึงนู่นเลย ให้ดูอันนี้มองเข้าไป หาฝั่ง นู่น เราเดินมาไกลมากบนสะพาน โอเคนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานตากอากาศบางปู ครับเรามองไปทางด้านนู้นนะครับ ทางด้านชลบุรีนะครับ ก็สามารถที่จะเห็น ภูเขานะครับ ซึ่งอยู่ทางชลบุรี แต่ว่ามันไม่มากนะแต่ว่าก็ระบุได้ว่า ตรงนู้นนะครับ เป็นภูเขาแถวชลบุรีเพราะว่าเมื่อกี้ ผมก็ลองดูจากแผนที่ดูจากอะไรแล้ว นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ จะเห็นเป็นเกาะ เนี่ยนะครับ มันจะมีเกาะอยู่ซึ่งเป็นเกาะสีชังนะครับ ตรงนี้โล่งมาก ครับตรงนี้เป็นแนวป่าชายเลนนะครับ เนี่ยแนวป่าชายเลนสุดลูกหูลูกตาเหมือนกัน